ฮือฮาครับ คอมเมนต์ทั่วโลกแห่ชม ทึ่งสาวไทยวัย19 ตัวเล็กใจใหญ่ ดีเกินคาดทุบจีนตกรอบขึ้นท็อปสถิติโลกควันหลงหลังการแข่งขันวอลเลย์บอลอายุต่ำกว่า 19 ปีหญิงชิงแชมป์โลกครับ ซึ่งนัดล่าสุดสาวไทยเราก็ทุบกำแพงเมืองจีนแบบแตกละเอียด 3-2 เซต เรียกว่ามาแรงแซงทางโค้งแซงพลิกนรกเลยนะครับทำให้เราเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกชิงแชมป์โลก เรียกว่าหักปากกาเซียนทุกสำนัก เพราะว่าก่อนเริ่มเกมก็คงไม่มีใครเลยครับที่คิดว่าจีนจะแพ้เรา เราจะชนะจีนได้ ซึ่งแอดเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ ไม่คิดเหมือนกันว่าเราเนี่ยจะสามารถชนะจีนได้ เพราะทางฝั่งจีนเอง ปีนี้เขาทำฟอร์มมาดีมาก เล่นมา 4-5 แมตช์ชนะรวดแบบไม่เสียเซตเลย ชนะมาทั้งสิ้น 3-0 เซตทั้งหมดนะครับ 4-5 แมตช์แล้วก็ต้องมาพบกับเราที่ฟอร์มยังไม่คงที่เท่าไหร่ ซึ่งพอมาเจอกันรูปเกมช่วงแรกเนี่ยก็น่าจะเป็นอย่างนั้นครับ เราเนี่ยแทบจะไม่มีลุ้นที่จะเอาชนะจีนเลย แต่ว่าก็ไม่ใช่งานง่ายสำหรับจีนเหมือนกันครับ เพราะเซตแรกกว่าที่เขาจะชนะเราได้เนี่ยต้องดิวกันถึงแต้มที่ 33 ครับ ดิวกันถึง 9 แต้มด้วยกัน คือดิวกันโหดมากครับ และเขาเนี่ยก็ชนะเราไปในเซตแรก ส่วนเซตที่2เนี่ยเหมือนจีนเองก็เริ่มมั่นใจครับว่าเขาจะชนะเราแบบง่ายๆ เพราะการเล่นของจีนเนี่ยยอดเยี่ยมมากครับ ทั้งเซต1และเซต2ทำให้เราเนี่ยโดนนำก่อนถึง 2-0 เซต แต่ว่ารูปเกมเราสู้ได้นะครับ เพียงแต่เรื่องของเทคนิคยังจูนกันไม่ติด และก็เรื่องของความเข้าใจในเกมเนี่ยเราอาจจะดูตื่นๆในช่วง 2 เซตแรก แต่ว่าพอเซต3เหมือนกับคนละทีมครับ บอลแรกไทยเราดีมาก แล้วฟาดแต่ละจังหวะโหดๆทั้งนั้น คือตีทะลุบล็อกจีนได้หลายครั้งครับ จนเราเองก็ไล่มา 1-2 แล้วฟอร์มเนี่ยก็ยังโหดต่อเนื่องครับเมื่อเซตที่ 4 ชนะจีนแบบขาดกระจุยกระจายครับ 25-17 ซึ่งเซตที่ 4 แล้วก็ที่ 3 เนี่ยจีนแทบจะสู้เราไม่ได้เลยครับ เขาได้ 16 แต้มในเซตที่ 3 และก็เซตที่ 4 เนี่ยได้ 17 แต้ม คือแต้มเนี่ยขาดเหมือนกันเลยครับ ก็ไม่รู้ว่าจีนไปพลิกอะไรนะครับ คือเราเนี่ยอยู่ดีๆก็คืนฟอร์มเก่งมาซะงั้นเลยกับ 2 เซตที่เหลือ ไม่รู้เหมือนกันว่าเอาแรงขึ้นมาจากไหนนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันต่อในเซตที่ 5 ครับ ตอนนั้นเองแอดก็สังเกตนะว่าทั้งโค้ชและก็ทีมงานโค้ชหรือว่าผู้เล่นเนี่ยรู้สึกว่าจีนจะกดดันมากกว่าเราครับ เพราะเขาเนี่ยไม่เคยเสียเซตเลย แต่ว่าไทยเราเนี่ยไม่มีอะไรจะเสีย เพราะได้เซตจากจีนเนี่ยถึง 2 เซตด้วยกัน แล้วมีสิทธิ์ที่จะชนะด้วยในเซตที่ 5 นะครับ ซึ่งดูจากภาษากายของโค้ชจีนแล้วก็มีความกังวลมากครับในเซตที่ 5 เพราะว่าโมเมนตัมของเราเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาอยู่ดีฟอร์มไทยก็มาเก่งในนัดนี้ครับ โมเมนตัมเองก็ดีกว่า และเป็นของเราด้วยในเซตที่ 5 และเล่นกันได้สนุกมากครับ แทบใจจะวายกันเลย คือสับเปลี่ยนกันนำเซตที่ 5 เนี่ยไทยนำก่อนในช่วงต้นเซตครับ แล้วจีนเนี่ย ก็มานำเราในช่วงกลางเซตส่วนท้ายเซตโชคดีครับที่ไทยเรากลับมาพลิกนำและก็ชนะไปเลยครับจีนพลาดเยอะมากในเซตที่5พลาดไปประมาณ 4-5 แต้มได้ครับตีออกซึ่งน่าจะกดดันกันมากนะครับสมาธิก็เลยหลุดกันไปแอดเองก็ดูไปลุ้นไปครับสุดท้ายเนี่ยสาวไทยเราก็คว่ำจีนแบบช็อกโลกชนะไป3-2 เซตโดยหลังจบเกมเนี่ยผู้เล่นจีนหนึ่งกับปล่อยโฮครับร้องไห้ออกเลยเพราะว่าเขาหวังไว้มากเขาเป็นอันดับ1เอเชียแต่เราเนี่ยล้มได้ครับโอ้โหรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเรายังทุลักทุเลเลยกว่าจะเข้ารอบมาได้จีนเนี่ยเป็นอันดับ1ของกลุ่มนะครับซึ่งเราล้มอันดับ1เขาได้โดยผู้ที่ทำแต้มสูงสุดในเกมนี้เนี่ยเป็นกาญจนาศรีใสแก้วครับกระหน่ำไป30คะแนนรองลงมาเนี่ยก็เป็นวริศราศรีทาเลิศครับทำไป25คะแนน2คนครับทำไป55แต้มฟอร์มโดดเด่นมากครับ2คนนี้ถือว่าเป็นผู้เล่นที่สำคัญเลยครับกับทีมชาติไทยของเราและเกมนี้เนี่ยทั่วโลกเองก็เข้ามาเม้นแห่ปลื้มแห่ชมเราครับเมื่อเขาได้เห็นเกมนี้เขาชื่นชมไทยเรามากครับหลายๆเม้นเนี่ยถึงกับไม่เชื่อว่าเราจะชนะจีนได้คือเหลือจะเชื่อจริงๆซึ่งแอดเองก็ได้รวบรวมคอมเมนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันเช่นเคยครับมีทั้งยุโรปและก็เอเชียและก็หลายๆทวีปเลยโดยเมนแรกเนี่ยเขาบอกว่าจะไม่รักทีมไทยทีมนี้ได้ยังไง ยินดีด้วยกับชัยชนะจากบราซิล เนี่ยครับเมนแรกส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาก็บอกว่าเป็นแมตช์ที่ยอดเยี่ยมขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยและยิ่งใหญ่ไปถึงประเทศจีนตั้งหน้าตั้งตารอสาวๆอีกเมนหนึ่งเขาก็บอกว่าขอชื่นชมประเทศไทยจากที่ตามอยู่ 2-0 มาชนะ 3-2 จีนขึ้นอยู่กับความสูงและขนาดและความคล่องตัวไทยสามารถใช้ประโยชน์จากจุดอ่อนและก็ทำแต้มจากการโจมตีที่รวดเร็วหลายครั้งแท็กติกของจีนเป็นขยะเธอไม่สามารถจัดการและรับเสิร์ฟได้ด้วยซ้ำคือจริงครับบอลแรกจีนแหกมากครับเกมนี้รับบอลแรกไม่ดีทำให้การโจมตีเกมรุกของเขาเนี่ยประสิทธิภาพต่ำมากครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดของเขาอีกหนึ่งจุดสำหรับจีนนะครับส่วนเมตต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าขออวยพรให้ไทยได้รับชัยชนะจากบราซิล เมนต่อมาเขาบอกว่าหมายเลข12ของไทยเธอเปล่งประกายมากสุดยอดไทยแลนด์พวกเขากำลังเล่นได้ดีมากการรับบอลที่ดีที่สุดและการโจมตีที่ยอดเยี่ยมเขาแข็งแกร่งขึ้นมากไทยแลนด์ส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าทั้งสองทีมพยายามเต็มที่แล้วสุดยอดมากเมนต่อมาครับเขาบอกว่า แต้มที่14ถูกมือของผู้เล่นหมายเลข3ของจีนเขี่ยออกไปผมปรับความเร็วภาพให้ช้าลง 0.25 เพื่อเห็นภาพชัดเจนและในแต้มที่15เนี่ยไม่โดนผู้เล่นไทยเลยผมปรับความเร็วภาพช้าลงเช่นกันสาวไทยสมควรได้รับชัยชนะแล้วและผมเชื่อว่าผู้ตัดสินทุกคนในสนามสามารถเห็นทุกอย่างได้อย่างชัดเจนจากจอมอนิเตอร์ยินดีด้วยสาวๆของไทยเนี่ยครับเมนนี้ก็บอกเลยครับว่าปรับแล้วครับในแต้มที่14และก็15เพราะว่าจีนเองก็กังขาว่าโดนทัดเราหรือเปล่าแต่จริงๆไม่โดนนะครับค่อนข้างห่างเลยแอดก็ดูนะรู้สึกว่าไม่น่าโดนส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าทีมไทยสู้ได้ดีมากแม้จะเจอกับทีมที่ใหญ่กว่าก็ตามและเมนต่อมาเขาบอกว่า ยินดีด้วยไทยแลนด์และกอดแน่นๆถึงจีนสู้ต่อไป เมนต่อมาครับเขาบอกว่าโอ้โหสาวไทยกลับมาเอาชนะจีนได้ไม่น่าเชื่อว่าทำได้ยินดีด้วยไทยแลนด์ ฉันเป็น FC ประเทศคุณ ต่อมาครับเขาบอกว่าการเผชิญหน้าที่ยอดเยี่ยมคำทักทายจากกรีซประเทศที่สวยงาม เนี่ยครับกรีซเองก็เข้ามาทักทายเราเหมือนกันนะครับส่วนเมนต่อมาเนี่ยเขาบอกว่าวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสร้างความตื่นตะลึงให้โลกได้เสมอคุณมันสุดยอดจริงๆอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าทำได้ดีมากยินดีด้วยประเทศไทยต่อมาครับเขาบอกว่า ยินดีกับประเทศไทยเจ้าสัตว์ประหลาดตัวน้อยจากอาเซียนแม่ตั้งฉายาให้เราเป็นสัตว์ประหลาดเลยนะครับส่วนเมนต่อมาเขาบอกว่าว้าวมันน่าทึ่งมากที่ไทยชนะจีนได้ฉันดีใจมากจริงๆจากญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เข้ามาเม้นให้กำลังใจเราด้วยนะครับส่วนอีกเม้นหนึ่งเขาบอกว่า ไทยลุ้นมากเป็นเกมที่ดีสุดยอดประเทศไทย ต่อมาครับ คู่ที่ยอดเยี่ยมสำหรับวันนี้ Amazing Thailand เมนต่อมาครับว้าวสุดยอดแห่งเกมของประเทศไทยอีกเมนหนึ่งเขาบอกว่าผมไม่อยากจะเชื่อเลยทีมจีนนำ 2-0 และผมคิดว่าไทยน่าจะแพ้แต่เปล่าเลยเขาใจสู้เหมือนรุ่นพี่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ และเมนต่อมาครับเขาบอกว่าขนาดรูปร่างไม่สำคัญทีมไทยสุดยอดแห่งการใจสู้เมนต่อมาครับเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่ของเมืองไทยอีกครั้งเมนต่อมาเขาบอกว่าฉันขอแสดงความยินดีกับทีมไทยที่สามารถเอาชนะจีนได้แบบยอดเยี่ยมอีกเมนหนึ่งก็บอกว่าสาวไทยทุบกำแพงเมืองจีน ไม่น่าเชื่อชนะแบบไร้ข้อกังขาและอีกเม้นหนึ่งครับเขาก็บอกว่า คนไทยกล้าดียังไงแซงชนะจีนได้แบบนี้แม่เม้นนี้แอบชมเรานิดนึงนะครับ และเม้นต่อมาเขาก็บอกว่าฉันไม่สามารถหายใจได้ดีที่สุดสำหรับคู่นี้เป็นการแข่งขันที่ตื่นเต้นทั้ง5เซตสุดยอดจริงๆและเม้นสุดท้ายครับที่นำมาชมในคลิปนี้ครับเขาก็บอกว่า โค้ชจากทีมจีนเนี่ยควรถูกไล่ออกทันทีหลังจากแพ้ไทยในเกมนี้นี่ก็น่าจะเป็นแฟนจีนนะครับที่ฉุนเฉียวเลยครับ ไล่โค้ชออกเลยหลังจากที่แพ้เราซึ่งก็ต้องยอมรับว่าเกมนี้เนี่ยจีนก็โชว์ฟอร์มได้ปกตินะครับแต่ความผิดพลาดอาจจะเยอะส่วนไทยเราเนี่ยโชว์ฟอร์มได้เยอะกว่าปกติเก่งกว่าปกติและก็ทำฟอร์มได้ดีมากครับทั้งโค้ชทั้งผู้เล่นยิ่งโค้ชเนี่ยแก้เกมกันทุกจุดทุกจังหวะเลยคือแต้มห่างนิดนึงก็ปรับแก้เกมกันแล้วครับต้องแบบนี้ครับวอลเลย์บอลคือถ้าปล่อยให้แต้มห่างเกิน 3-4 แต้มเนี่ยโอกาสที่จะแก้เกมและก็จะกลับมาเนี่ยยากมากซึ่งเกมนี้ก็ได้ว่าโค้ชแก้เกมได้ดีมากครับแล้วก็ผู้เล่น ใจสู้กันทุกคนเลย ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อครับ ขนาดโดนนำ 2-0 แต่กลับมาชนะได้ 3-2 ทำทั่วโลกตะลึงกันเป็นแถบ แห่ปลื้มแห่ชมกันล้นหลามเลยนะครับ ซึ่งยังไงก็รอตามเชียร์กันต่อครับสำหรับรอบ 8 ทีม เป็นงานที่ยากอีกหนึ่งเกมครับ แต่ว่าไม่มีอะไรให้เสียแล้ว การที่เอาชนะจีนได้เนี่ย ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ และก็ทะลุเข้ารอบ 8 ทีม ยิ่งประสบความสำเร็จไปใหญ่ครับสำหรับทีมชาติไทย หลังจากนี้เจอกับใครก็ได้ครับ เป็นกำไรของเราล้วนๆ ก็ต้องให้กำลังใจกันครับ ไม่ว่าแพ้หรือชนะ ยิ่งแมตช์หน้าเนี่ยโอกาสที่เราจะเข้ารอบก็มีครับ แต่ว่ายากหน่อย ยังไงก็ตามให้กำลังใจสาวไทยกันนะครับ เอาละครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ หากชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ แฟนๆท่านใดมีความเห็นยังไง ก็คอมเมนต์พูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ